ถ้ามีคนให้ของฟรี คุณจะเอาไหม
เรื่องแจกของฟรีเหรอคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
มันยากอะเอาจริงๆของฟรีไม่มีในโลกอะครับ
มีคนใช้ของผมเหรอครับแพงด้วยเหรอบ้าแล้วไม่มีใครเขาจะให้ของฟรี
ไม่เชื่อค่ะ iPhone เนี่ยยิ่งเป็น ห้า เอส ยิ่งแพงใหญ่เลยค่ะ คงไม่มีใครจะมาให้เราหรอกค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ ไม่จริงมั้ง
แจกฟรีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม The Guest Yes or No
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งบนเตียงดารากับกูรูสุดฮอตทั้ง หก ท่านนะคะ ท่านแรกคุณกิฟต์ทีวีพูลโปรดิวเซอร์รายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ท่านถัดมานะคะ คุณพิญโยรู้ธรรมผอสถานี LOCA ค่ะ คุณเฮเลนแฉดาราค่ะ พี่เต๋าทีวีพูลหมอกฤษคอนเฟิร์ม และแน่นอนนะคะ เจ้าของสถานีทีวีพูลของเรา พี่ติ๋มพันธิพาสกุลชัย สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลายคนฝากมาถามพี่ต้อยไปไหนคะ
พี่ต้อยยัง
ไปลอนดอน
อ่า
ไปอังกฤษแล้วก็ไปสกอตแลนด์ด้วย
ใช่เหรอครับพี่ติ๋มเห็นในเลนบอกว่าโดนเรียก
แต่เดี๋ยวกลับมาแน่นอน สลับสลับกับพี่เลนพี่เลนไปอเมริกามานะคะ ประเด็นที่เราจะพูดคุยวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องคู่จิ้นค่ะณเดชน์ญาญ่าแฟนคลับเยอะมากนะคุณผู้ชม เอ็น วาย แฟนคลับเขาค่ะ ล่าสุดมีกระแสข่าวลือหึงค่ะ ว่าณเดชน์ใจปั้มใจป๋ามากนะคะ ควงญาญ่าดินเนอร์หรูมื้อละแสน
โอ้กินอะไรคะ
นั่นน่ะสิคะหลายคนก็อยากรู้
ทำอะไรฮะทำอะไร
ไปในท้องช้าง
หรือว่าแบบทั้งคู่เป็นแฟนกันแล้วหรือไม่
ที่บ่อยมากแล้วมื้อละสามแสนกว่าสี่แสน
พี่ติ๋มกินที่กี่ท่านคะ
กินประมาณสิบคน
โอ้
อันนี้สองสามหมื่น
เอ๊ะหรือว่าเขาต้องต้องปิดฟลอร์ปิดอะไรอย่างงี้ปิดร้านแล้ว
ปิดฟลอร์
ไม่ไม่ณเดชน์ไม่ใช่คนเยอะขนาดนั้นญาญ่าก็ไม่ใช่คนเยอะ
แต่ณเดชน์ญาญ่าไม่มีทางอ่ะขี้เหนียว
อ้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ
ณเดชน์สปอร์ตนะพี่
พูดคุยกันต่อแน่นอนนะคะ ตอนนี้
อันนี้ในตอนนี้ขับรถสปอร์ตนะฮะ
พักเบรกสักครู่ค่ะ
ก็เขารักกันเขาก็อยากจะเปิดเผยตัวแล้วล่ะวันนี้คือมันแน่นอกมากแล้ว
ค่ะ
รักกัน
ยิ่งกว่าใบเตยใช่ไหมคะ
มันต้องยกออกแล้วนะ
ค่ะจากจากที่เขาบอกว่าคู่จิ้น
คู่จิ้นใช่
ก็
มีคนตามแฟนคลับแล้วก็มันได้งานความเป็นคู่
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าณเดชน์ไปคู่กับคนอื่นไปจีบคนอื่นเนี่ยเอเขาคงไม่ยอม
Oh my god! Oh my god!
ถ้าพูดถึงคู่จิ้นตรงใจแฟนคลับต้องคู่ของหนุ่มณเดชน์กับสาวญาญ่าเลยล่ะครับที่สร้างกระแสฟินจิกหมอนซึ่งตอนเนี้ยทั้งคู่เรียนและทำงานไปด้วยหนุ่มณเดชน์กำลังเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตส่วนสาวยาย่าอยู่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งคู่เข้าวงการด้วยการเป็นนางแบบและนายแบบจากนั้นก็ได้รับโอกาสจากช่องสามให้เล่นละครด้วยกันคือเรื่องดวงใจอัคนีซึ่งสร้างกระแสคู่จิ้นฟินสุดๆไปทั้งประเทศจนเกิดแฟนคลับมากมายจากนั้นทั้งหนุ่มณเดชน์และสาวยาย่าก็ดังเป็นพลุแตกมีทั้งงานละครเดินแบบโฆษณาและพรีเซนเตอร์ที่รับคู่กันแต่ด้วยความสนิทของทั้งคู่เลยถูกจับจ้องจากทุกสายตาให้เป็นแฟนกันแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่เปิดปากพูดสักทีเลยครับแต่ก็มีกระแสข่าวว่าทั้งสองคนเนี่ยยอมรับว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์เกินพี่น้องแล้วเลยมีกระแสข่าวว่าหนุ่มณเดชน์ควงสาวยาย่าไปดินเนอร์สุดหรูมื้อละแสนโอ้โหยคงจะเป็นวันสำคัญของทั้งคู่แน่เลยอิจฉาจังเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับกระทู้วันนี้นะคะ เชื่อแน่ว่าแฟนคลับณเดชน์ญาญ่าต้องติดตามชมเทปนี้กันมากมายแน่นอนค่ะ เราถามคุณผู้ชมว่าคุณเชื่อหรือไม่ณเดชน์ควงญาญ่าดินเนอร์หรูมื้อละแสนนะคะแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอมาได้ที่ สี่ห้าหกศูนย์สามสามสาม ครั้งละสามบาทค่ะ
Oh my god!
สามารถร่วมสนุกผ่านทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความส่งมาที่ สี่ห้าหกศูนย์สามสามสาม ลุ้นรับบัตรห้องพักสุดหรู The Bloom by ที วี Pool จำนวนหนึ่งรางวัลท้ายรายการ
เอาละค่ะจากพี่ติ๋มก่อนเลยดีกว่านะคะก็พูดถึงณเดชน์ญาญ่าก่อนค่ะเอ่อหลังจากที่เขาไปออกรายการ
อืม
แล้วก็พักหลังมีการให้สัมภาษณ์ที่เปิดเผยความสัมพันธ์มากขึ้นพี่ติ๋มมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็เขารักกันเขาก็อยากจะเปิดเผยตัวแล้วล่ะวันนี้คือมันแน่นอกมากแล้ว
ค่ะอืม ค่ะ
มันรักกัน
ยิ่งกว่าใบเตยได้ไหมคะ
นะ มันต้องยกออกแล้วนะ
ค่ะจากจากที่เขาบอกว่าคู่จิ้นอืม
แต่ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง อ่าคู่จิ้นใช่
ค่ะอืม
ก็มีคนตามแฟนคลับแล้วก็มันได้งานความเป็นคู่
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าณเดชน์ไปคู่กับคนอื่นไปจีบคนอื่นเนี่ย
อ่า
เราโดนดัน
เอเขาคงไม่ยอม
โอ้โห
แล้วแล้วก็แฟนคลับก็คงจะไปด่าคนนั้นด้วย
ค่ะ
ใช่ก็จะซวยไปแต่นี่เขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเพราะฉะนั้นทั้งฝั่งฝ่ายไม่ว่าแม่ของญาญ่าก็มองรัก
อืม ค่ะอืม อืม ค่ะ
ณเดชน์เหมือนเป็นลูกเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งแม่เขาน่ารักมากเลยค่ะก็มองเหมือนลูกคนหนึ่งก็
ค่ะพี่ติ๋มเห็นว่าทั้งคู่เหมาะสมกันแล้วก็
เหมาะสมกัน
เป็นคู่ฮอตไหมคะ
คู่ฮอตแน่นอนแต่ว่าจะจบนี่ยาก
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ฮอตกันนะคะอ่ะพี่เลยดีกว่าค่ะเขาบอกจริงหรือเปล่าที่ณเดชน์เนี่ยชอบพายาย่าไปทานข้าวเพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าแบบเออไปสวีทกันช่วงวาเลนทงวาเลนไทน์พาไปทานข้าวกันบ่อยจริงไหมคะ
ก็ไปไปไปบ่อยจริงแต่ว่าบางทีเนี่ยก็จะมีแม่มีพ่อแม่ของครอบครัวของคู่ไปทานด้วยกันเช่นล่าสุดในวันเกิดแม่แก้วณเดชน์เขาก็เลี้ยงให้แม่ใช่ไหมฮะไปเลี้ยงที่มูเกนไดก็แพงอยู่ร้านเนี้ย
ร้านอาหารญี่ปุ่น
ก็ประมาณสิบ
ร้านของเจี๊ยบโสภิตภา
สิบสี่สิบห้าคนเนี่ยอันนี้สิบสี่สิบห้าคนเนี่ยอาจจะมื้อนั้นแสนน่ะจริงนะอันนั้นมื้อเป็นแสนเพราะหลายคนแต่อาจจะแสนกว่าด้วยซ้ำไปเพราะแพง
นะคะสรุปก็คือไปกันจริงนะคะค่ะแล้วดินเนอร์หรูเนี่ยแบบพี่เต๋าครับคิดว่ามันแพงขนาดนั้นเลยไหม
สองคนหรือเปล่าหรือว่าคนหรือ
สองคนไม่มีทาง
ไม่มีทางอ่ะอย่างพี่เขาอย่างที่พี่ติ๋มบอกเขาขี้เหนียวอ่ะ
ก็ไม่ได้เหนียวขนาด
ใช้เงินเป็นใช้เงินเป็น
แต่แต่พี่ว่าเขาเขาคงไม่มีเวลาที่จะต้องไปถึงขนาดนั้น
เต๋าถ้ากินแสนหนึ่งนี่คือมันกินอะไรอ่ะกระเพาะมนุษย์เต็มที่ได้หมื่นหนึ่งนี่ก็แน่นแล้วนะ
ค่ะ
มันมีไหมกับข้าวอาหารที่มันราคามีสองคนแล้วแสนหนึ่ง
มีมีครับมีครับถ้ากินพวกบนพวกอะไรอ่ะพวกไออยู่ตรงเวิร์เทจชั้นบนหรือซีโรโค่เป็นไปได้
ถ้าเมืองไทยก็มีพวกเสี่ยเขากินทีมื้อเป็นแสนทั้งนั้นเลย
แต่ทานสองคน
ด้วยทิปด้วย
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับ
กินคนเดียวยังเป็นแสนเลย
เนี่ย
อาหารไง
แต่ณเดชน์จะกินไวน์เหรอ
ไวน์ขวดนึงก็มีเป็นล้านยังมีเลย
ใช่อันนั้น
ขวดยังมีเป็นล้าน
ว่าณเดชน์ไม่น่าจะกินขนาดนั้น
แต่ณเดชน์เขาคงไม่หรอก
หนูเคยเห็นใน Instagram เขานะเขากินแกงเทโพธรรมดา
ใช่ใช่ณเดชน์ณเดชน์เป็นคนธรรมดา
เขากินอาหารธรรมดามากแล้วก็เขาหุงข้าวแล้วคุณแม่เขาทำแกงมาแล้วเขาตักแล้วก็กินอาหารที่แบบเหมือนพวกเราทานน่ะปกติมาก
ปกติณเดชน์เป็นคนใช้ชีวิตแบบปกติ
ไม่งั้นมันจะอ้วนขึ้นเหรอ
โอ้อ้วนง่ายอ่ะถามพี่พิญโยดีกว่าค่ะคิดว่าณเดชน์เป็นผู้ชายโรแมนติกไหมคะ
น่าจะเป็นคนโรแมนติกนะครับเป็นคนที่ดูถ้าดูเนี่ยทั่วๆไปก็จะเป็นคนขี้เล่น
ค่ะ
เชื่อว่าความโรแมนติกนั้นน่าจะมีอยู่ข้างในแหละแต่ที่คำถามว่าไปกินหรูมื้อละแสนเนี่ยต้องถามว่าเพื่อเพื่ออะไรเป็นวาระพิเศษอะไรหรือเปล่าถ้าโชว์ป๋าถ้าโชว์บ่อยๆไม่ไหวนะฮะ
หมดตัวนะฮะ
เออหมดนะฮะหมดเหมือนกันนะฮะราะต้องต้องถามว่าถ้าสมมติวาระนั้นเนี่ยมื้อละมื้อละแสนน่าจะมีวาระพิเศษอะไรสักอย่างบอกรักหรือว่าอะไร
เพ
วันเกิด
เป็นไปได้แต่ถ้าสมมติว่าทั่วไปผมว่าคิดว่าคงไม่น่าจะถึง
ค่ะแต่ถ้าไปไปจริงนะคะ
ไปได้
คำถามต่อมาค่ะอันนี้แฟนคลับต้อง record ไว้แน่นอนหมอกฤษค่ะถามกันเลยค่ะณเดชน์ญาญ่าเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันไหม
ไม่ใช่ครับ
หมอกฤษตอบทำลายขวัญแฟนคลับมาก
คือไม่ครับคือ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 ผมขอพูดอย่างนี้นะฮะผมเนี่ยมองคู่ญาญ่ากับณเดชน์เนี่ยเหมือนพี่แท่งกับพี่แหม่ม
อ๋อเป็น
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์กับ พี่แหม่มแคท
รีย
แคทริยาแมคอินทอชนะฮะผมมองคล้ายกันเลย โง่เฮงณเดชน์
ตอนนี้ลูกก็โตแล้วนะ
ฮะ
แคทอะ
โง่เฮงณเดชน์นะครับดวงของณเดชน์เนี่ยผมเคยจับมาดูนะฮะผมสงสัยผมได้ดูคู่เอามา match กันคล้ายคลึงกันความรักของพี่แหม่มแคทริยากับพี่แท่งกับยาย่านะครับกับณเดชน์เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกันเพราะงั้นเนี่ยวันนี้เขาคบกันรักกันเป็นแฟนกันนะครับก็อาจจะด้วยเรื่องของงานด้วยเรื่องความรักส่วนตัวด้วยนะ
ต้องเป็นโลหรือเปล่า
อะไรนะ
ต้องเป็นโลป่ะ
อันนั้นเนี่ยต้องให้
เว้นเว้นไปก่อน
นะฮะแต่เอาง่ายๆผมดูคู่นี้เหมือนกันเดะเลยนะครับถ้าถามผมว่าคู่นี้เป็นคู่กันจริงหรือไม่คำตอบผมคือคู่ของยาย่าเนี่ยจะได้คนนอกวงการ
เป็นหนุ่มนอกวงการ
ใช่ครับ
คู่ณเดชน์แล้วคะ
ณเดชน์
ณเดชน์นี่จำดวงไม่ได้ฮะ จำไม่ได้ลืม
หรือว่าเล่นรถด้วยกันเลยพูดไม่ได้
อะไรนะฮะอ๋อเปล่าครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ถามที่พี่กิฟต์ดีกว่าในสายตาสื่อคู่ณเดชน์ญาญ่าเป็นไงบ้างคะความน่ารักของทั้งคู่
เขาสวีทหวานกันตลอดค่ะเวลาไปงานประกาศรางวัลหรือไปที่ไหนเขาจะมีการนั่งใกล้ๆกันดูแลกันตลอดหรืออยู่ในกองเนี่ยเขาก็จะ take care แล้วก็เล่นกันตลอดสื่อเองนะคะหรือว่าแฟนคลับเองจริงๆเขาแบบไม่อยากให้เป็นแค่คู่จิ้นอยากให้เป็นแฟนกันนอกจอมากกว่าเชียร์กันอะไรเงี้ยกันอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นอยู่แล้ว
แล้วก็อยากให้ออกมาเปิดเผยตัวตนอะไรเงี้ยมากกว่าประมาณนี้
อย่างนี้ก็เปิดแล้วล่ะ
ค่ะ
เปิดเยอะแล้วอันนี้เปิดมาเกินครึ่งขาแล้ว
และที่สำคัญคือทุกคนน่ะเขาคงเชียร์แหละว่าอยากให้แต่งงานกันอยากให้ไปถึงรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าแฟนคลับเขาอินกันขนาดนี้เลยใช่ใช่
อันนี้เครียดเลยนะ
ไม่งั้นไม่งั้นดาราที่หายหายไปจะเอาแฟนคลับเป็นเมียหลายคนเลย
พี่เต๋า
จริงๆเอาไปอยู่ไหนแล้วอ๋อผมได้กับแต่งกับแฟนคลับแล้วครับ
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริง
มีลูกกันไป
มีใครบ้างมีใครบ้าง
นักร้อง
นักร้องจะเยอะ
ฝั่งฝั่งเออหายหายไปได้แฟนคลับเป็นเมียหมดจริงจริง
อันนี้เป็นทฤษฎี
เราควรไปเป็นแฟนคลับ
แมวนะ
ใช่หลายคน
ค่ะ
เราควรจะเป็นแฟนแฟนคลับดารา
ไปค่อยๆเราเป็นยามหน้าบ้านทำไง
ใครใครจะบอกว่าสวยระดับเราจะเป็นยามแหมอย่างนั้นเราก็ต้องได้จกได้กินบ้าง
พี่โดมเคยมีแฟนคลับเป็นดาราเลย
ใครนะ
พี่โดมไงมีแฟนคลับเป็นดาราเคยมีแฟนคลับ
ใช่ใช่
ถาม
นี่แฟนคลับเนี่ยต่อไปไม่รู้จะได้น้องกันเป็น
ว้าย
มันมีกันที่สวยกันกับโตโน่ไง
ฉันว่าน่าจะเป็นกันมากกว่านะ
พี่บอยปกรณ์ด้วยเอออ่ะถามพี่เต๋าไม่เกี่ยว
โตโน่ก็โดนแตงโมกัดตาย
วันก่อนก็เห็นไปอยู่กับไอซ์ศรัณยูก็มีนะ
เราจะเบี้ยนกันเหรอ
พี่เต๋าถามพี่เต๋าดีกว่าณเดชน์ใจปั้มขนาดนั้นไหมคะคิดว่า
ไม่หรอกค่ะ
ป๋าไม่ป๋า
ถ้าเกิดไปหลายคนเนี่ยเชื่อถ้าเกิดไปสองคนเนี่ยไม่เชื่อ
ถ้าเกิดซื้อกระเป๋าหรือซื้อของอย่างอื่นเป็นแสนน่ะเชื่อแต่ถ้าอาหารมื้อละแสนแสนละสองคนใช่เรื่องไหมเด็กแล้วถ้าพูดยังเด็กๆกันอยู่เต็มที่เอามื้อละสองสามหมื่นโอเค
ใช่
ค่ะ
สามหมื่นนี่ฉันก็ว่า
แพงแล้วนะ
ต่อให้มีรายได้เยอะมันก็ต้องคิดแหละโหกินมื้อนี้ทำไมมันแพงจังเลย
ขนาดไปกินอาหารญี่ปุ่นแพงๆกับผู้ชายสองคนยังห้าพันเอง
เออ
อาถามจากประสบการณ์พี่พินโยเคยพาสาวไปดินเนอร์แพงขนาดแพงสูงสุดนี่เท่าไหร่คะ
โอ้ผมผมจนฮะไม่ฮะพอพอควรครับพอควร
ก้มตำอย่างเงี้ย
คือต้องให้ให้ใช่คือให้เขาดูด้วยว่าเราใช้เงินเป็นประมาณ
แต่ไม่อยู่
เด็ดเด็ดพี่ต้อยพี่ติ๋มนะคะ
พี่เป็นคนจ่าย ไม่มีเงิน ไปกินอาหารญี่ปุ่นแล้วไม่มีเงินเทมาแล้วมันต้องสามพันกว่าบาทโอ้มีเงินมันไม่เคยกินแค่ เอ็ม เค สุกี้ในชีวิต
พี่ติ๋มครับขนาดนั้นเลย
พี่ต้อยไม่อยู่นะ
แล้วมีอยู่ห้าร้อยกว่าบาทคิดว่ามันยังไงมันไม่ควรจะเกินห้าร้อยบางคนมันสามพันกว่าบาทในที่สุดพี่ต้องเป็นคนจ่าย
ค่ะถามพี่
เป็นต้องล้างจานที่นั่น
เชื่อไหมคะว่าเขาแบบจะจ่ายอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าถ้าเขาตั้งใจก็ต้องจ่าย
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจผมว่าไม่เขาควรไม่ควรจะตั้งงบไปสูงขนาดนี้หรอก
แสนนึงมันแพงไป
ไป
เนาะแพงไปเอามาทำอย่างอื่นดีกว่า
มัน
ถ้าตั้งโต๊ะเราอย่างนี้แสนหนึ่งโอเค
อ๋อนะคะหมอกิจใจไหมคะ
ครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยผม
มันวิ่งเลยนะ
คืองี้ฮะคือส่วนตัวผมเนี่ย
ถึงไหนถึงกัน
ผมเป็นคนกินข้าวไม่หรูนะครับ
อ๋อ
ผมกินมากสุดที่ผมเคยบันทึกในประวัติศาสตร์เลยนะ
อ๋อ
มื้อกินสองคนแพงสุด
ค่ะ
หมื่นหนึ่ง
อ๋อทานอะไร
อันนี้คือแพงสุดของผมนะ
ทานอะไรคะตอนนั้น
จำไม่ได้นะครับแต่แต่คือผมจำได้ว่าหมื่นหนึ่งนะครับกินสองคน
คนเก่าคนใหม่
หมื่นหนึ่งฮะ
ค่ะ
แหมยิ้ม
คนใหม่ คนล่าสุด
ผู้หญิง
บ้าในล่าสุดสี่ปีแล้ว
ผู้หญิงผู้ชายครับคนล่าสุดผู้หญิงผู้ชาย
เมาไป
โจแอนหรือเปล่าโจแอนไหม
เออถามพี่ติ๋มดีกว่าค่ะ ถ้าทั้งคู่จะไปทานข้าวกันจริง ไปสวีทกันจริง คิดว่าผิดไหมคะพี่
ไม่ผิดหรอกเขามีเงินแยะ แต่ว่าเขาคงฉลาดพอที่จะไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้
โอ้โหนี่ขนาดขนาดพี่ติ๋มนายผมนี่มีเป็นร้อยเป็นพันล้านนี่ยังกินไม่ถึงมื้อละหมื่นแหละ
ค่ะ
ไม่แต่มันก็มีมื้อพิเศษนะมื้อพิเศษที่เราจะต้องทำให้มันพิเศษวันนั้น
ค่ะ
นานๆทีแล้ว
อันนั้นก็นานๆนะฮะ
อย่างอย่างมิชลินอย่างเงี้ยแน่นอนหัวหนึ่งมันก็ต้องมีแบบสองสามหมื่นละต่อหัวถ้ามิชลินนะนะคะแล้วไปกินที่ลอนดอนน่ะทุกอย่างมันต้องคูณห้าสิบอ่ะไปกินอย่าง Fat Duck อะไรอย่างเงี้ยของมิชลินอย่างเงี้ยค่ะ Waterside อย่างเงี้ยพวกเนี้ยหัวหนึ่งก็ตกอย่างนี้ละ
โอ้โหตาย
หัวนึงก็ตกประมาณ
ผมขออยู่เมืองไทยแล้วกันนะครับ
ค่ะมีมีคนบอกว่าพี่ติ๋มไปทานบ่อยเหมือนกัน แพง
อ่าไปถ้าเผื่ออยู่เมืองนอกก็ไปแล้วก็เราทำงานหนักมากถ้าอยู่เมืองนอกก็คิดว่าเราต้องไปลองที่มันที่เป็นคนความคิดแปลก
ค่ะ
พี่อยากให้ลูกพี่มีรสนิยมดีพี่ต้องพาไปกินร้านอาหารดีๆเพื่อให้เขารู้ว่าไอ้ของดีมันเป็นอย่างนี้นะเขาตกแต่งแบบนี้เพราะพวกนี้มันจะถูกเสพนะต้องพาไปเมืองนอกไปอิตาลีไปฝรั่งเศสจะรู้แล้วโอ้โหบ้านเมืองเขาแบบเขามันซีวิไลอย่างนี้เขามีศิลปะอย่างนี้งั้นถ้าเขาอยู่ชีวิตเขาจะพาเขาไปกินแต่ข้างถนนชีวิตเขาก็จะแบบเสพแต่ไอ้เรื่องอย่างนี้ในชีวิตเขาก็รู้ว่าอย่างเงี้ยดีที่สุดละไอ้ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยไอ้สี่สิบบาทคืออร่อยสุดละของเขา
ใช่
มันก็เลย
ใช่
มันมัน
เหมือนเพื่อนหนูเหมือนเพื่อนหนูคนหนึ่งกินของแพงเหมือนนี้เลยแหละแล้วชอบชามชามสุดท้ายเขาสั่งเป็นขนมอย่างอย่างแพงขึ้นมากำลังกินอยู่เป็นเป็นเส้นหยิกๆติดเข้าในปากปากละวาดร้าน
Oh my god! Oh my god!
แม่ต้องกรี๊ดเลยนะครับ แค่ได้ยินชื่อก็ฟินน่ะคู่เนี้ย แถมได้รู้ข้อมูลจากเหล่ากูรูตัวแม่แต่ละคนในวงการบันเทิงอีก กรี๊ดยิ่งกว่าครับ
เอาเป็นว่า
Special นั่นน่ะ
จริง ๆ นี่คือเรื่องจริง แพงสั่งกินแพงทุกอย่างแล้วสุดท้ายคือขนมหวานที่ก็อร่อยอร่อยวะติด
เออหรือไม่ก็ย้อนกลับมาว่าณเดชน์
ไม่ใช่ผมนะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ผมยาวกว่าผม
ไม่อยากบอกว่าเป็นอะไร
ร้านธรรมดาเนี่ยอย่างไปทานที่ Fat Duck เนี่ยที่ดังมากเป็นมิชลิน three star ของของที่ลอนดอนอย่างเงี้ยนะ อาหารบางชิ้นเนี่ยเข้าไปถึงเสร็จแล้วมันมีมันมี story ทุกทุกชิ้นของมันทุกจานมันเข้าไปถึงแล้วมีความร้อนกับเย็นอยู่ในปากด้วยกันอย่างเงี้ยมีความโอ้โหวิธีเสิร์ฟวิธีอะไรเราก็จะเห็นน่ะธรรมเนียมของวิธีแต่ละอาหารจานมันจะต้องอธิบายให้ฟังว่ามันทำยังไงเวลากินไปคุณจะได้รับรสชาติยังไงอย่างเงี้ยเราจะไม่เจอหรอกร้านสี่สิบบาท
ถูกต้อง
นะคะณเดชน์อาจจะอยากให้ยาย่ามีประสบการณ์แพงๆค่ะอ่ะ
แต่เมืองไทยมันไม่มีไม่ใช่ร้าน
เมืองไทยมิชลินไม่มีเลยแม้แต่เจ้าเดียว
ไม่มี
ยังไม่มีใครได้มิชลินเลยแม้แต่เจ้าเดียว
ใช่ไหมฮะที่แพง
แต่แต่แพงแต่ก็ไม่ยังไม่ได้มิชลิน
แต่ว่าคือผมเคยกินอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะมิชลินเนี่ย
ค่ะ
ผมเคยกินที่กินซ่าไม่ไม่ไม่อันนี้คือผมเคยกินผมเคยกิน
ไอ้มิชลินนี่มันมาจากยางนะผู้ที่ให้ดาวแบบเดียวกับเชลชวนชิมไทยอย่างเงี้ย
อันนี้ผมเคยกินที่กินซ่าที่ญี่ปุ่นนะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นของจิโร่โอโน่ครับที่เขาเป็นซูชิคิงจองประมาณหนึ่งปีครับพี่ติ๋ม
ใช่พวกนี้จองนานมาก
จองจองหนึ่งปีหัวหนึ่งตกประมาณเกือบ สองหมื่น บาทต่อคนไปกินกันอยู่ห้าคนก็ประมาณแสนหนึ่ง
เพราะกินถ้าเกิดคนจองตายไปแล้วทำไง
คนอื่นกินแทนได้ไหม
ไม่ฮะ
ปีหนึ่งไง
ไม่รู้ว่าทีนี้อย่างนี้คือเดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงทุกอย่างดูดีหมดฮะแต่คำถามที่ผมถามคือผมกินแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับตลาดปลา
เพราะเราไม่เคยนะเราไม่เคย
ตลาดปลาปลาไออยู่ตรงเวโนะนะผมว่า
อย่างสนามกอล์ฟเปเปอร์บีชเนี่ยก็จองเป็นปีเหมือนกันโอ้โหแบบที่มันแข่งเป็นระดับโลกใช่ไหมทุกคนไปก็จะต้องแบบ
ต้องขอไปเหยียบนิดนึง
เหยียบสักหน่อยนึงเห็นโอ้สนามกอล์ฟริมทะเลที่สวยที่สุดของโลก
ค่ะอ่ะแล้วก็สรุปเลยคุณเฮเลนคะอยากจะบอกอะไรแฟนคลับบ้างคะ เอ็น วาย
ให้บอกว่าไงล่ะเกี่ยวกับว่า
อ้าว เกี่ยวกับเรื่องแบบเออเชียร์จิ้นกันอะไร
คิดว่าเขาเป็นคู่กันไหม
เออ
ก็ไม่รู้สิแฟนคลับก็ลุ้นกันต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้ก็ก็แหม เราอยากรู้ว่าอีกสิบปีเนี่ยแฟนคลับยังจะรักคู่นี้อยู่ไหม
อ๋อต้องถามแฟน
ระหว่างเขากับเขากับแฟนคลับใครจะตายก่อน
ไม่ไม่คือคือไม่แน่ผ่านไปอีกสามปีแฟนคลับอาจจะอ้าวคู่นี้เปลี่ยนดีกว่า
ไปเชียร์คนใหม่
มันก็ต้องมีคนใหม่มาเรื่อยๆ
นะคะพี่เต๋าว
งการนี้แล้วยิ่งตอนนี้ช่องเกิดขึ้นโอ้โหเป็นดอกเห็ดแล้วดารา
โอกาสจะจิ้นมันได้เยอะกันนะ
พี่เต๋าพูดสักหน่อยไหมคะ
เรื่อง
อาจจะเป็น
เอ็น วาย เอ็น วาย
คู่จิ้นก็ได้
มันคือมันเรื่องของอนาคตเราเราเมื่อก่อนเราก็เคยลุ้นจินตลากับสันติสุข
มันมีเป็น
ก็ไม่ได้
พี่แหม่มพี่แท่ง
เราลุ้นกันมาหลายคู่ไอ้คู่ที่เราไม่เคยลุ้นอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกับเมย์อย่างเงี้ยคิดว่าจะต้องเลิกกันดันแต่งเห็นไหมล่ะไอ้คู่ที่คิดว่ามันเหมาะสมควรจะแต่งมันดันไม่แต่ง
ไม่แต่ง
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต
ใช่ครับ
ในฐานะสาวประเภทสองสามารถ
เอาเป็นว่านะคะ
บ้าตอนนี้เขาเป็นนางเอกแล้ว
รวมไปถึงแฟนคลับนะคะ
เขาเป็นนางเอกหนังจีนแล้ว
เชียร์กันต่อไปแล้วค่ะ
ชุยโค้ง
กับกระแสกับ เอส เอ็ม เอส นะคะที่ส่งมากับกระทู้ของเราคุณเชื่อหรือไม่ณเดชน์คุงญาญ่าดินเนอร์หรูมื้อละแสนนะคะถามกูรูทั้งหกท่านใครเชื่อบ้างว่าพาไปทานยกมือขึ้นค่ะ
ผมครับผมเชื่อ
เฉลยผลโหวตจากประเด็น เอส เอ็ม เอส เมื่อวาน แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
ผมเชื่อครับผมเชื่อ
ค่ะอ่ะพี่
คิดว่า
ผมเชื่อครับ
อาจจะเป็นวาระพิเศษของเขาจริงๆอะไรอย่างนี้นะ
สองคนนะไม่ใช่ทั้งกลุ่มนะ
เชื่อครับผมเชื่อ
เขาไม่ได้ระบุไงว่า
ไม่ไม่แต่ถ้าเกิดว่าพาไปกินวันเกิดแม่แก้วเนี่ยบูเกนไดมื้อหนึ่งก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วล่ะอันนั้นแพงกว่าแสนแล้วล่ะเพราะมันเป็นสิบกว่าคนน่ะ
แต่หนูเชื่อว่า
ถ้าสองต่อสองไม่มีทางจะถึงแสน
พี่ติ๋มไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะว่าเขารู้จักใช้เงินระวังการใช้
ใช่
ส่วนพี่เอเลนก็ไม่เชื่อพี่โย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ค่ะ
พี่เห็นแต่ร้านประจำของยาย่าหญิงไปทานแบบอยู่ในตอกในซอยทั้งนั้นอ่ะร้านเล็กๆทั้งนั้นเลย
ยัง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 ณเดชน์จะไปเจอร้านบ่อยๆก็จานนกสิคลินเนี่ยพิซซ่ามื้อหนึ่งก็พันกว่าบาท
อ๋อไอที่อยู่ในสนามกอล์ฟ
ใช่
ค่ะอยู่ตรงรัชดาอ่ะก็ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับคู่ เอ็น วาย ณเดชน์ยาย่านะคะแต่พรุ่งนี้แซ่บแน่นอนค่ะเกี่ยวกับเรื่องการถอนตัวของคู่เกาเหลาใบเตย
เอาทำไมอ่ะ
กับพี่เปิ้ลไอรินมีข่าวแล้ว
บ้าเขาเล่นละคร
เอาเหรอสรุป
ไม่รู้เหรอเป็นละคร
เป็นเรื่องในกอง
ละครหรือซีรีส์
แบบจะหวิดตบกันเลยพี่พินโย
ไม่ตบไม่ตบไม่ตบฉันเห็นแล้วไปยืนมองแล้วก็ถอยออกมา
ไม่ใช่อันนี้คือเขาสัมภาษณ์เลยนะว่าเปิ้ลเนี่ยร้องไห้ทำไมต้องกดดันกันขนาดนี้นะรอในรถ
แล้ววิ่งร้องไห้แล้ววิ่งหนี
แล้ววิ่งหนีแล้วขึ้นรถแล้วก็แล้วก็มองกล้องแล้วก็หลุดเข้าไปรถ
บ้าอันนี้วันนี้นี่ใบเตย
แซ่บแล้วคุณผู้ชม
วันนี้ใบเตยประกาศถอนตัวแล้วนะครับ
ใครเป็นนางร้ายหรือใครเป็นนางเอกสรุปแล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะคะกับ โอ้ my god วันโอวันวันนี้ต้องลาไปแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงล่ะครับ ฟินกันไหมกับคู่จิ้น ฟินจิกหมอนณเดชน์ญาญ่าทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นละครับ แต่คงไม่เท่าข่าวที่ร้อนฉ่าทุกองศาตอนนี้แน่ ก็ศึกของสาวๆ อย่างใบเตยกับเปิ้ลไอริน ที่ว่าต้องหยุดนิ่ง ฟังความจริงกันพรุ่งนี้เลยครับ แซ่บจริงยิ่งกว่าละคร
ตรงๆนะก่อนหน้านี้เนี่ยเปิ้ลไอรินก็เล่นเขาสเละเลย เออเป็นเราเราก็คงไม่อยากจะร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ใบเตยกับกิฟซี่เนี่ยเขาก็มาจากค่ายเดียวกันเขาก็เป็นพวกกัน
เขามีผู้จัดการคนเดียวกัน
ซึ่งซึ่งซึ่งถามว่าระหว่างน้ำหนักเปิ้ลไอรินกับคู่นี้คนก็ต้องเทน้ำหนักไปให้กิฟซี่กับใบเตยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวขายของเปิ้ลไอรินนะ
Oh my god!